สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอัต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะเต๋าทีพูครับ
บ เมามันคันปาก โชว์ไปกับพบนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลยนะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อนะฮะแบคทีเรียนะฮะและก็เชื้อโรคต่างๆนะฮะอ่าเมื่อเอกนั่นเองพ่นครั้งหนึ่งตัวน้ำยาเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเคลือบผิวได้
ดีเลยครับ
สามสิบ วันห้องน้ำสาธารณะลิฟต์เลิฟนะฮะหรือว่าในออฟฟิศของตัวเราเองที่นั่งเราเองเราไม่รู้ว่าไอเชื้อโควิดมันจะมาเกาะเมื่อไหร่นะฮะพ่นไว้เลยแล้วก็เช็ดให้มันสะอาดนะคุณผู้ชมแล้วก็ในบ้านเราด้วยนะฮะ
อ่า ครับ
พ่นเช็ดแล้วก็เปิดให้มันแดดมาส่องเราเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็ใครที่ขับลงขับรถหรือว่าต้องนั่งรถสาธารณะพ่นไปด้วยเช่นเดียวกันเขาเนี่ยการันตีว่าขายได้หนึ่งเดือนเนี่ยได้
อืม
หนึ่งพัน ขวดเลยทีเดียว
โอ้โหเยอะมากนะครับ
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ
อ่ะโปรสุดคุ้มวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับโปรเมษาศาสตร์ความรักนะฮะเสืออาร์เอขนาด หกสิบมิลลิลิตร สามขวดครับวันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะแล้วเราจะแถมฟรีแท่ง refill ไปสามแท่งด้วยกันนะครับส่วนอีกโปรหนึ่งโปรเมษาศาสตร์ความรวยนะฮะซื้อ ARMOR eight ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามขวดเนี่ยนะครับราคาเดิมเป็น เจ็ดพัน กว่าบาทเราไม่ขายนะฮะเราให้ราคาพิเศษเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรสุดคุ้มแบบนี้เราจะแถมแท่ง refill ไปสามแท่งและจัด ARMOR eight ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ฟรีๆไปอีกสองขวดเลยครับใครสนใจรีบโทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก กับ ARMOR eight นะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะข่าวแรกเป็นข่าวของใคร
เราไปดูนะครับเรื่องราวนี้นะครับทำให้แฟนๆอดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้เลยนะฮะหลังพิธีกรคนดังอย่างคุณมดดำคชาภาออกมาประกาศผ่าน Instargram บอกว่า
ตบปากตามอายุ
ทำไมนะฮะ
เรียกพิธีกรคนดังไม่ได้
ต้องเรียกว่า
พิธีกรสาวแสนสวย
อ่าที่ออกมาพิธีกรสาวแสนสวยนะครับ
เฮ้ยพิธีกรสาวแสนสวย
โอ้สาวเลยคุณแม่
โอ้
เนี่ยพานอกเรื่องอีกแล้วเนี่ย
เอาแล้วยังไงต่อ
ก็คือคุณมดดำเนี่ยนะครับออกมาประกาศผ่าน Instargram นะฮะบอกว่าเหตุตกเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าคนขับรถที่บ้านเนี่ยที่กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่ติดแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวมีอาการไข้อ่อนๆจึงไปตรวจอีกรอบที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับด้วยวิธีการเจาะเลือด
อ่าฮะ ค่ะ
ผลปรากฏว่าผลเนี่ยเป็นบวกนะฮะ
บวกหรือลบ
บวก
เอาตกลงติดเหรอ
อย่าเพิ่งสิแม่ตอนนี้ไปเจาะเลือดมาผลเป็นบวกแต่ว่าคุณมดดำ
บวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดบวกหรือผลเป็นบวกว่าโควิด
ผลโควิดเป็นบวกไม่ใช่เลือดบวก
ถ้าผลโควิดเป็นบวกแสดงว่าติดสิ
ก็ใช่อันนี้คือตรวจแบบเจาะเลือดไปแล้วคุณมดดำและผู้ใกล้ชิดรวมทั้งคนขับรถรายดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ตรวจหาเชื้ออีกครั้งไปตรวจหาเชื้อนะครับอีกครั้งเป็นแบบว่าด้วยวิธีสวอปนะฮะ
อืม
แน่นอนว่าคือลูกน้องหรือว่าคนขับรถมีไข้เจ็บคอพวกเราทุกคนเนี่ยที่อยู่รอบข้างคุณมดดำเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ว่าออกมาตรวจเพื่อความปลอดภัยกับทุกคนนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เลยขอหยุดการทำรายการจนกว่าผลจะออกมายังไม่ได้ติดคือตอนแรกก็ตรวจเนี่ย
ค่ะ ติด
ติดแต่ว่าอยากจะเพื่อความมั่นใจ
ไม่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 ถ้าตรวจกับเลือดแล้วแสดงว่าติดก็คือติด
ยังเขาบอกว่านี่ไงผลจะออกมาก็ต้องรอดูก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนไงขอกักตัวเองสิบสี่วัน
อืม โอ้ย
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
มด มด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 ถ้าตรวจกับเลือดแล้วติดก็คือติดเพื่อน มึงจะไม่ติดได้ยังไง ถ้าคนขับรถมึงติดมึงใช้อากาศอันอันเดียวอยู่ในรถมันก็ต้องติด
นี่ ล่าสุดเนี่ยเขาโพสต์ไอจีไงเป็นภาพนี้คุณแม่ผลตรวจของตนออกแล้วปรากฏว่าไม่พบว่าไม่พบว่าติดเชื้อ
ฉันเจอมาเยอะแต่ไม่ได้พูดถึงมดดำนะ
อ่า
น้องหลายคนที่พี่เต๋ารู้จักอันนี้เล่าให้ให้คุณผู้ชมฟัง
เออ
ไปตรวจโควิด ไปเที่ยวมาตรวจโควิดติดโควิดแต่บอกคนบอกว่าไม่ติด
อืม อืม
แต่ต้องกักตัว
อืม
ฉันเจอมาหลายเคส
อืม
สรุปติดไม่ติดติด
อืม
แต่เวลาบอกออกอากาศบอกไม่ติด
แต่เขามีผลยืนยันนะ
เลือดตรวจจากเลือดแล้วเป็นบวก
อืม
แล้วทำไมเลือดเป็นบวก
อืม
เลือดบวกเหรอ
ไม่ใช่เลือดบวก
ไม่ก็เลือดเป็นบวกอ่ะคืออะไรอ่ะงงอ่ะ
อืมอืม
เออเลือดนี่มันจะเป็นตัวบอกได้ดีที่สุดนะเธอ
อืม อืม
เออ เวลาเขาตรวจเขาต้องตรวจจากเลือดหมดนะ
อืม
เออ
ก็นี่เขาก็บอกมาแล้วนี่ไงว่าผลออกแล้วปรากฏว่าพบการติดเชื้อส่วนคนขับนั้นไม่น่าจะรอด
เธอคิดดูว่าเธออยู่ในรถกับคนขับแล้วนั่งไปฉะเชิงเทราอ่ะ
อืม
นั่งไปกี่ชั่วโมงอะฉะเชิงเทราอ่ะเธอจะไม่ติดเลยเหรอ
นี่ไงเพื่อความปลอดภัยขอรอตรวจอีกครั้งหนึ่ง
มันต้องตรวจอีกสี่รอบ
เอ้ยอีกสองครั้งพูดผิดอีกสองครั้งคุณมดดำบอกขอตรวจอีกสองครั้ง
ติดก็ติดไปเลยเพื่อนเออถ้ามดดำติดก็น่าเห็นใจเขาแล้วก็ต้องให้กำลังใจมันเพราะว่ามดดำมันก็คนทำงานมันคนทำมาหากิน
เออ เออ
เออแต่ไม่ใช่ติดรอบแรกรอบสองไปตรวจไม่ติดมันไม่มีนะเพื่อน
อืม
มันมีแต่รอบแรกตรวจไม่เจอแล้วรอบสองเจอส่วนใหญ่ที่เจอกันมาร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะไม่มีประเภทรอบแรกเจอแล้วรอบสองไม่เจอมันไม่มีนะเพื่อน
อืม
มันไม่มีนะคะติดก็ติดไปเลยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
อืม อืม
มันก็ติดกันทั้งนั้นแหละตอนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วย
อืม ครับ
มันก็ทำงานทุกวันอ่ะมันก็เดินทางอ่ะมดดำอ่ะมันก็ต้อง
นะก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะแล้วมันก็ไปในหลายพื้นที่
มันก็ต้องอ่ะอย่าลืมว่ารายการเนี่ยมีแขกรับเชิญต่อให้สแกนยังไงก็แล้วแต่บางทีเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าไอสายพันธุ์อังกฤษไม่แสดงอาการหนึ่งสองเนี่ยเชื้อมันอ่อน
อืม ครับ
บางคนเนี่ยเชื้ออ่อนตรวจไม่เจอคุณผู้ชมตรวจครั้งที่สามที่สี่ถึงจะเจอ
อืม
หมอบอกเอง
อืม
เออบางคนเนี่ยโอ้ยและตอนนี้ไอไอสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันไม่แสดงอาการก็คือไม่เป็นเหมือนคนปกติเลยแต่ถ้ามดดำมีอาการอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่า
ครับ
อย่างคนขับรถป่วย
อืมเจ็บคอ
เจ็บคอแล้ว
เออตัวเองก็มีไข้อ่อนๆถูกต้องครับ
แล้วพี่เต๋าถามว่านั่งรถอะไรรถตู้กันไป แล้วอยู่ใช้อากาศในรถด้วยกัน
ถูกต้องครับ
มันจะไม่ติดได้ยังไงอ่ะถ้าถ้าเกิดเราเราเราเป็นคนสงสัยอ่ะเราสงสัยอ่ะ
อืม อืมอืม
เออแต่ถ้าเกิดมดดำติดเราก็ให้เพื่อนรักษา
อาจจะติดไม่ติดตอนนี้วันนี้น่าจะรู้ผลของคนขับรถเพราะผลผลของคนขับรถยังไม่ออกเมื่อวาน
เออ ยังไม่ออกใช่ไหม
วันนี้ออกนะฮะ
ก็ขอไม่ให้ติดแล้วกันแต่ถ้าเกิดตรวจจากเลือดแล้วบอกว่าติดแล้วมาตรวจอีกทีไม่ติดแต่มันไม่ค่อยมีเคสนี้นะเพื่อน
ครับ อ่าอันนี้คราวนี้ก็เป็นของคุณมดดำไปนะฮะส่วนอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงคุณอาร์ต
อืม
พศุตม์ครับคุณแม่อันนี้คนนี้ไปฉีดวัคซีนบอกฉีดแล้วเข็มแรก
อือฮึ
ล่าสุดจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเข็มที่สองครับบอกว่าฉีดไปแล้ว
ค่ะ
อาการเมื่อยแขนกว่าเข็มแรก
ไม่แข็ง
เออมีอาการเมื่อยแขนนะฮะแล้วก็บอกว่าไปฉีดเนี่ยวัคซีนนะเป็นซีโนแวควัคซีนนะฮะโดยคุณอาร์ตเปิดเผยว่าหลังฉีดไม่มีอาการข้างเคียงใดๆและล่าสุดหนุ่มอาร์ตก็ได้ออกมาอัปเดตว่าฉีดเข็มที่สองแล้วนะครับโดยมีคลิปตอนได้ฉีดให้ดูด้วย
เออฮะ
และยังบอกว่ายังไม่มีอาการอะไรเลยจะมาบอกว่ามี
อาร์ตแข็งแรง
จะมาบอกว่าถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรเดี๋ยวจะมีบอกกันแต่ว่ามีแค่อาการเหมือนอารมณ์ประมาณเมื่อยแขนกว่าเข็มแรกแค่นั้นเอง
อ๋ออาร์ต
อาจจะเป็นตอนที่ตัวยาเดิน
อาร์ตก็แข็งแรงอาร์ตมันออกกำลังกายประจำมันแข็งแรง
อ่า แล้วก็ตอนนี้ยังบอกว่าตนเองเนี่ยได้ส่งชุด PPE นะครับให้บุคลากรบุคลากรทางแพทย์น่ะประเทศไปถึงแล้ว
ชุดไหน
ห้าพันห้าร้อย กว่าชุดแล้วครับ
อ๋อ
ไปมอบให้กันไปนะครับ
นะคะแต่ไม่อยากได้ชุด PPE อ่ะ
อยากได้ชุดอะไรครับ
ชุดพี่อาร์ตก่อนขึ้นชุด PPE อ่ะ
ไหนอะฮะ
ที่ถือโทรศัพท์
อ๋ออยากได้ชุดนี้เหรอเขาไม่มีชุดนะ
อยากได้ชุดนี้ อยากได้ชุดนี้
ก็ชุดนี้ไม่ไม่มีชุดนะ
อยากได้
อยากได้อาร์ตหรืออยากได้ชุด
อยากได้อาร์ตอาร์ตเหรอ
อ่าอันนี้บอกไปนะครับแต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวขอนอกเรื่องจากคุณอาร์ตไหนๆก็มอบไอ้นี่ไปละชุด PPE นะครับตอนนี้นะครับไฟเขียวครม.อนุมัตินะฮะสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับจัดซื้อวัคซีนซีโนแวคจากจีน
อืม
เพิ่มอีก ห้าแสน โดส
ค่ะ
อ่าคือเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังแม่อันนี้ได้ข้อมูลนะฮะจากทางด้านของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมนะฮะมาเปรียบเทียบกันตอนนี้ทั่วโลกมีวัคซีนทั้งหมดเก้าชนิด
ค่ะ
เก้ารูปแบบเก้าบริษัทที่จัดทำมา
ค่ะ
ทั่วโลกมีทั้งหมดเก้าวัคซีนที่ใช้กันอันดับที่หนึ่งชื่อว่าไฟเซอร์ไฟเซอร์นี่มีประสิทธิภาพถึง
เออ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อเมริกาใช้กันนะ
แล้วว่าเราทำไมไม่เอามาใช้มาใช้อ่ะ
กำลังจะเปรียบเทียบฟังแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้อันดับที่หนึ่งนะฮะที่ไฟเซอร์ส่วนไทยเราเนี่ยใช้ซีโนแวคถูกไหมแม่ซีโนแวคเนี่ยจากเก้าอันดับซีโนแวคอยู่ที่อันดับที่แปด
เออ เออ โอ้ย
อันดับที่แปด
โอ้ย
และมีคุณภาพประสิทธิภาพไม่ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
อ่ะอันนี้บอกก่อน
ถึงว่าเพื่อนเป็นหมอบอกกูไม่ฉีด
เอออันนี้อันนี้คือคุณผู้ชมครับ อ่าพูดแบบนี้ว่าไม่ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะอันนี้คือข้อมูลจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม
เพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมอ่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะฟ้องให้ฟ้องอีโอมคนเดียวเพราะว่าดิฉันเนี่ยฟังเฉยๆ
ครับ ไม่ต้องฟ้องนี่ ใช่ ไม่ต้องฟ้องผมเพราะว่าในข้อมูลนี้เขามีการเปรียบเทียบมาแล้วนะฮะมีเครดิตชัดเจน
ไม่แล้วหน่วยงานบอกว่ากูไม่ได้พูดเป็นข่าว fake news
มี ไม่เฟกลงจากช่องใหญ่ๆเลย
เอาโอมพูดเลยพี่แม่จะนั่งฟังเฉยๆ
อ่ะแล้วซีโนแวคเนี่ยตอนนี้นะฮะตั้งแต่มีฉีดมาเนี่ยก็มีคนตายหลายคนแล้วเอ้
วาย
อสาวว่า
ว้าย
สาววัยยี่สิบสามที่จังหวัดอ่างทองไม่มีโรคประจำตัวฉีดเพียงสองวันปุ๊บตายเลย
บ้าน้องเขาหลับ
เออ
อืม
หลับเหรอ
หลับ
เราก็หลับไปเลยไม่ตื่นเลยแล้วก็ไม่ตื่นนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นสาวพยาบาลที่โรงพยาบาลสามเงาเนี่ยนะก็เสียชีวิตจากการถูกฉีด
หลับไปเลย ค่ะ โรงพยาบาลอะไรนะ
สามเงา
โรงพยาบาลตรงไหนว่าสามเงา
นั่นแหละก็ฉีดเสียชีวิตจากอันนี้คือเก็บจากสถิติมาแล้วก็เมื่อวานนี้เห็นมีคนแชร์บอกว่าคุณแม่เนี่ยไปฉีดมาแล้วก็กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงชาไปทั้งตัวเลย
พอแรง
ไม่กล้าฉีดเลยเนี่ย
แก
ซีโนแวคเนี่ยอันนี้พูดตรงๆนะคุณผู้ชมนะเราเราพูดตรงๆนะ
เพราะว่าอย่าง อย่างโอมเนี่ยต้องฉีดอะไรรู้ป่ะ
ฉีดอะไรอะ
สปุกนิก
สปุน แม่ใจเย็นขำเยอะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นนะโควิด
น้ำลายบ้าเลยกูใส่แมส
เออ
สปุกนิก
สปุกนิกอืม
รันรันว่าเหมาะกับโยไหมสปุกนิก รันหนึ่งหัวเราะเลย
เนี่ย ขยันกันขำเก่ง โอมป่วยนะไม่สบายนะ
เรื่องของมึง
<laughs> เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเป็นห่วงเลย
มาสคาร่าบอกวันนี้บอกว่าแม่ระวังอีโอไว้นะ
ทำไมอ่ะ
มันไปกินคนผู้ชายรอบกรุงเทพเลย
<laughs>
ระวังมันมันตะแลดแตะแต่ทั่วกรุงเทพจริงหรือเปล่า
โอ้โหจะไปจริงอะไรล่ะป่วยนอนป่วยอยู่ห้อง
เป็นเป็นอะไร
อาหารเป็นพิษ
ไม่ใช่
เป็นอะไรอ่ะ
โลกนี้จะเป็นมาก่อน
เป็นอะไรแม่
Toilet Bomb
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ เนี่ยพูดให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจผิดกันนะฮะ
ฉันเคยสมัยก่อน
เคยอะไรอีกอ่ะ
Toilet Bomb นี่แหละ
อืม
ในแบบคนหนึ่งหล่อหล่อมาก
อ่าอันนี้เรื่องแม่นะไม่ได้เป็นเรื่องผมนะ
ไม่แต่มันอาการเหมือนโอม
ไม่เหมือนไม่เกี่ยวกัน
มันจะปวดท้องแบบปวดเหนื่อยหน่วงหน่วงหน่วงจุกจุก หน่วงหน่วงจุกจุก
<laughs> เออ
แล้วก็ไปตอนนั้นประกันสังคมอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนาะ
เออ
คุณหมอเขาก็มา
ครับ
<laughs> เป็นอะไร
ไปไหน
อาหารเป็นพิษตอบเหมือนโอมเลยอาหารเป็นพิษ <laughs> แต่สู้เพื่อนฉันไม่ได้
ใครฮะ
มีแก่น
อ่า
ปวดท้อง
ปวดท้อง
เอ้ยปวดท้อง ไปหาหมอ
เออ
โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
คุณหมอบอกว่าคุณแก่นครับ
เออฮะ ครับ
งดมีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังนะครับโอ๊ยไม่เคยค่ะยัง virgin อยู่ <laughs> ไม่เคยนะคะคุณหมอค่ะดิฉันยัง virgin อยู่ ปวดท้อง
แล้วเขาไปทำอะไรมา
มันก็อาหารเป็นพิษนั่นแหละ
อ่าอ่า
กินเยอะอีเนี่ย
ครับ
ก็วันก่อนมันเมื่อหลายปีก่อนไปงานวันเกิดเฮเลนเขาก็เลี้ยงดีอยู่นะ
ครับ
กินหมดโต๊ะเลยคุณผู้ชมสั่งอะไรมากินหมดกินหมดกินหมดเลยนะ
เออ
พองานเลิกปั๊บงานมันเลิกสี่ทุ่มนะตอนนั้นยังไม่มีโควิดเนาะเลิกสี่ทุ่ม
ปุ๊บ ครับ
เออ หิวอีกแล้ว
<laughs>
ไปกินยำห้วยขวาง
เออ
ไปเดินห้วยนีดีกว่าหายำกิน
เออ เออ
ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน
ไปสั่งยำมากินอีก
เออ แม่ไปด้วยไหม
พี ไม่ได้ไปลูกสาวมันไป
เออ
แล้วสั่งมาเต็มโต๊ะเลยแล้วลูกสาวมันโทรมาหาฉัน
เออ
แม่เต่าแม่แก่นสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
ครับ
อืม
อืมแล้วก็กินไปเยอะเลยปวดท้องอีก
แล้วก็แล้วก็ปวดท้อง เออปวดท้อง
ไปหาหมอ
คุณหมอหมอบอกว่างด งดงดมีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังนะครับ
อุ๊ยแล้วทำไมหมอไปแนะนำแบบนั้นล่ะทำไมหมอห้ามอ่ะ
มันปวดมันแปลกๆไงก็อีแก่นผมยาวมาขนาดนั้น เหมือนจุกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เออ
เอ้ยไม่เคยนะคะ คุณหมอเขาต้องสอบถามอาการสิเพราะว่าคนไข้เป็นกระเทย
ครับ เออ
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 เขาก็ต้องสอบถามอาการว่าอาการจุกมันเกิดจากอะไรหนึ่งเกิดจากอาหารหรือเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ในลักษณะท่าที่มันรุนแรงหรือเปล่า
อือฮึ ครับ อ้าวก็มีส่วน
เออแต่อย่างโอมเนี่ยมันคงไม่ใช่อาหาร
ครับ อาหารเป็นพิษอาหารเป็นพิษไม่ได้แบบนั้นนะฮะ
รันเชื่อไหม รันไม่เชื่อเห็นไหม
ใช่ไหม เชื่อนะครับบอกเงือกหน้าอยู่ว่าเชื่อ
รันไม่รันเชื่อไหม ไม่เชื่อ
โทรฟ้องแม่แก่นแล้วเราเรา
เอ้ยไม่เคยเลยยัง virgin อยู่ โอ้โหแก่นถ้ามึง virgin เนี่ย ว่าบนโลกใบนี้ก็คงไม่มีใครมีเพศสัมพันธ์กันแล้วล่ะค่ะ อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนี่เลยคุณผู้ชมนะสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะฮะ
ครับ นี่ครับ
ARMOR8 จำชื่อนี้ไว้นะ ARMOR8 คุณผู้ชมนะพ่นไว้ก่อนเลยนะฮะ
ฮะ ครับ
มันออกฤทธิ์ได้สามสิบวันนะฮะเฮ้ยสามสิบใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งเดือน
ฉัน หนึ่งเดือนฉันนึกว่า
ครับ
ฉันนึกว่าหนึ่งปี
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งหนึ่งปีนี่คือต้องให้เคนเซ่นไปพ่นที่บ้านนะแน่นหนึ่งปี
ครับ
เขาจะวัดเชื้อก่อนเลยวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้ครับโปรเมษาศาสตร์ความรักคุณผู้ชมนะฮะซื้ออาเมขนาด หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะแถมฟรีแท่ง refill ไป สาม แท่งนะครับส่วนอีกโปรหนึ่งครับโปรเมษาศาสตร์ความรวยนะฮะซื้ออาเมขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดปกติราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเลยนะครับเราขายให้ราคาพิเศษเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะแถมแท่ง refill ไป สาม แท่งแล้วก็อาเมขนาด หกสิบมิลลิลิตร เนี่ยอีก สอง ขวดฟรีๆไปเลยครับสนใจนะครับสามารถโทรได้เลยนะฮะเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะฮะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ